สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Yada Tarot นะคะ วันนี้พี่ Yada ก็จะมาเปิดไพ่นะคะ ตามพลังงานที่ถูกดึงดูดเข้ามานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจะบอกอะไรกับเพื่อนๆในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์สื่อสารกับพี่ไพ่ให้ใช่ให้ตรงกับพลังงานที่ถูกดึงดูดเข้ามาว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนๆเร็วๆนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่ support นะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็เมนน่ารักน่ารักมาคุยกันกับพี่ Yada นะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจากหัวใจนะคะทุกคน เรามาดูกันนะคะว่าพี่ไพ่จะบอกอะไรจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆเร็วๆนี้นะคะ Justice Justice คือ เอ่อ เป็นเรื่องราว ที่ถูกต้องชัดเจนยุติธรรมที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆนะคะ หรือเป็น เอ่อ เรื่องราวทางกฎหมายที่เพื่อนๆกำลังจะได้รับความยุติธรรมนะคะ หรือเป็นการทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ หากเพื่อนๆมีปัญหาสิ่งใดอยู่ที่ไม่ถูกต้องก็ควรรีบแก้ไขนะคะ เพราะว่าไพ่จัตติขึ้นมานะคะ คือสิ่งที่เราทำจะกำลังจะส่งผลให้ได้ รับผลนั้นนะคะ ถ้าทำดีก็จะได้ความดีขึ้นมา ว้ายทุกคน Two of Cups อืม จะได้รับความยุติธรรมด้านความรักไหมคะ ทุกคน Two of Cups ขึ้นมาเป็นใบที่สองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่าพี่ไพ่จะสื่อสารอะไร ว้ายทุกคน The Empress ค่ะ สิ่งที่เพื่อนๆกำลังจะได้รับคือความรักที่ดีงาม และชีวิตนะคะ ดุจดัง The Empress นะคะ ผู้หญิงที่เป็นที่รัก ผู้หญิงที่เป็น ผู้มีความงาม ผู้มีความเพรียบเพรียบพร้อมนะคะ ในทุกๆด้านนะคะ ที่พร้อมจะเจริญเติบโตงอกงามไปในทุกๆด้านที่ ที่เพื่อนๆอยากจะเป็นนะคะ หรือเป็น The Empress ที่พร้อมที่จะได้รับความรักนะคะ วันนี้ต้องเป็นไพ่ความรักไหมเนี่ย Page of Wands เด็กถือไม้เท้านะคะ เป็นเด็กที่มีความทะเยอทะยานมุ่งมั่นที่จะเติบโตนะคะ เป็นผู้ใหญ่ที่ เอ่อ ประสบความสำเร็จนะคะ ไพ่สองไม้เท้านะคะ สองไม้เท้าคือเป็นไพ่คู่เหมือนกันนะคะ เป็นคู่ partner นะคะ เพื่อนๆกำลังจะได้พบคู่ partner คู่กัลยาณมิตรนะคะ ที่จะมาส่งเสริมสนับสนุนชีวิตเพื่อนๆนะคะ ให้ไปสู่ในทิศทางที่ดีนะคะ ด้านการงานด้านความรักก็ได้เลยนะคะทุกคน หกดาบ หกดาบคือการเดินทางนะคะ เพื่อนๆกำลังจะมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทาง มีแผนการที่จะได้เดินทางนะคะ การเดินทางนี้อาจจะเดินทางไปท่องเที่ยวนะคะ บางพลังงานนะคะ เพื่อนๆบางคนอาจจะกำลังเดินทางออกจากปัญหานะคะ ถึงจะมีอุปสรรคและปัญหาอยู่บ้าง การเดินทางนี้อาจจะช้า แต่ว่าก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ พลังงานไพ่วันนี้นะคะ สวยงามนะคะ สิ่งที่เพื่อนๆกำลังจะได้เจอนะคะ เก้าถ้วยค่ะ ความอุดมสมบูรณ์นะคะ ความอุดมสมบูรณ์นี้นะคะ เพื่อนๆสามารถมีความอุดมสมบูรณ์ มีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะ ถึงเพื่อนๆจะเป็นคนโสดก็เป็นคนโสดที่มีความสุขมากๆ ถ้าเป็นครอบครัวก็มีความสุขดีนะคะ สิ่งที่เพื่อนๆกำลังจะได้รับนะคะ เร็วๆนี้นะคะ ห้าไม้เท้าค่ะ ห้าไม้เท้าคือ การแข่งขันนะคะ การแข่งขัน การ เอ่อ หมายถึงว่าการทำงานนะคะ อาจจะมีคู่แข่งนะคะ ที่เพื่อนๆจะต้องเหมือนการสร้างแบรนด์สร้างผลงานอะไรนี้อาจจะมีคู่แข่ง แต่ว่าเพื่อนๆก็จะมีชัยชนะเหนือคู่แข่งทั้งหมดนะคะ ว้าวทุกคน The Sun The Sun นี่ขึ้นมายืนยันพลังงานที่พี่ Yada อ่านมาเลยนะคะ มีแต่ไพ่ที่ดีงามนะคะ ขึ้นมาวันนี้นะคะ The Sun ก็คือความสำเร็จสมหวังนะคะ เพื่อนๆเป็นคนที่มีความสามารถนะคะ แล้วก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตเป็นอย่างดี ไม่ว่าจากการเงินการงานความรักเลยนะคะ ที่เพื่อนๆจะสำเร็จเนี่ย และสำเร็จได้ด้วยตัวเองด้วยนะคะ เพื่อนๆเป็นคนเก่งค่ะ พลังงานสวยงามค่ะ เก้าดาบ โอ้โห พอมา มาไพ่ใบที่สิบเป็นเก้าดาบนะคะ เก้าดาบนะคะ เพื่อนๆบางคนนะคะ อาจจะยังมีความวิตกกังวลอยู่นะคะ ว่า เอ่อ เรื่องราวต่างๆในชีวิตของเพื่อนๆนะ อาจจะยังมีเรื่องวิตกกังวล ด้านการเงิน การงาน ความรักอย่างเงี้ยค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ ลดความวิตกกังวลลง แล้วก็ปล่อยวางนะคะ ให้เชื่อมั่นเลยค่ะเนี่ย หน้าไพ่มาสวยงามขนาดนี้นะคะ ว่าสิ่งที่เพื่อนๆกำลังจะได้รับเนี่ย ว่าคือความยุติธรรมที่จะเกิดขึ้น หากเพื่อนๆยังไม่สมหวังในเรื่องใดก็ตามนะคะ ที่เพื่อนๆได้ทำลงมือทำหรือว่าเพื่อนๆได้ เอ่อ ริเริ่มทำมาแล้วนะคะ และเพื่อนๆยังไม่ได้เห็นผล แล้วก็ยังไม่ได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าคุ้มราคาที่เพื่อนๆได้ทำไปนะคะ ให้มั่นใจว่าเพื่อนๆกำลังจะได้รับเร็วๆนี้นะคะ คือผลตอบแทนที่คุ้มค่านะคะ บางคนนะคะเพื่อนๆก็ที่รอความรักนะคะ ก็จะได้ความรักที่ดีงามนะคะ เป็นรักที่เท่าเทียม เป็นรักที่ลงตัวนะคะ จะลงเอยกันด้วยดีนะคะ เป็นไพ่ Two of Cups คือไพ่เนื้อคู่นะคะ เพื่อนๆบางคนอาจกำลังจะได้เจอเนื้อคู่นะคะ ด้วยพลังงานของตัวเพื่อนๆเองนะคะ เป็นคนที่มีความเพียบพร้อมนะคะ ที่จะเป็นที่รักนะคะ ที่จะประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะ บางคนอาจจะกำลังรอว่าจะมีน้องไหม นี่ก็มีโอกาสนะคะ ไพ่ The Empress ขึ้นมาให้เพื่อนๆน้อมรับพลังงานนะคะ ในส่วนที่ดีก็น้อมรับพลังงานนะคะ มีโอกาสจะตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะได้นะคะ แล้วก็เป็นที่รักมากๆนะคะ Page of Wands Two of Wands ก็เป็นไพ่ของคู่ partner นะคะ บางคนถ้าไม่ได้รอคอยเรื่องคนรัก อาจจะรอคอยเรื่องเอ่อ คู่ partner คู่สัญญานะคะ ที่จะมาร่วมทุน ร่วมหุ้นลงทุน ร่วมทำงานด้วยกันนะคะ ก็จะได้พบเจอ partner ที่ดีนะคะ ที่จะพาเพื่อนๆไปสู่ความสำเร็จในหน้าที่การงานที่ดีนะคะ บางคนอาจจะกำลังมีปัญหาอะไรอยู่ ก็จะสามารถหลุดพ้นจากปัญหาและอุปสรรคทั้งปวงได้นะคะ ให้มั่นใจในพลังงานนะคะ ความสุขอยู่ไม่ไกลนะคะ ความสุขอยู่ที่ตัวเพื่อนๆเองนะคะ ความสุขจะเข้ามาในหาเพื่อนๆเร็วๆนี้นะคะ ให้เชื่อมั่นนะคะ หากเกิดการแข่งขันการ ขัดแย้ง การแข่งขันกันนะคะ เพื่อนๆก็จะ ประสบความสำเร็จได้ด้วยดีนะคะ เป็นไพ่ห้าไม้เท้านะคะ จะชนะอยู่เหนือปัญหาทั้งปวงนะคะ ที่เขามีความขัดแย้งกันนะคะ ไพ่ The Sun คือไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับไพ่ยิปซีนะคะ ไพ่ The Sun นะคะ คือความสำเร็จความสมบูรณ์ ความสมหวัง เข้ามาในชีวิตเพื่อนๆ ชีวิตของเพื่อนๆกำลังจะพบเจอแสงสว่างนะคะ ที่เรืองรองนะคะ เพื่อนๆให้มั่นใจในพลังงานนะคะ เพื่อนๆกำลังจะได้รับสิ่งที่ดีนะคะ เนี่ยไพ่ King of Cup อยู่ใต้สำรับนะคะกำลังจะได้รับนะคะ ให้เพื่อนๆน้อมรับพลังงานนี้นะคะ ไพ่เก้าดาบนะคะ สิ้นสุดการคิดมาก ความวิตกกังวล ใดๆทั้งปวงที่เกิดขึ้นกับเพื่อนๆกำลังจะสิ้นสุดลงนะคะ น้อมรับพลังงานที่ดีแล้วเพื่อนๆก็จะได้พบเจอสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตนะคะ เดี๋ยวพี่ Yada จะเปิดไพ่นางฟ้านะคะ ว่านางฟ้าจะแนะนำอะไรนะคะ แต่วันนี้พลังงานไพ่แบบดีมากนะคะ เมื่อวานพี่ Yada ก็ไม่ได้ทำคลิปนะคะทุกคน ฝากเพื่อนๆนะคะ สนับสนุนช่องได้นะคะ น้ำหอมขวดละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลิปสติกแท่งละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็นลิปเปลี่ยนสีได้ เป็นลิป และน้ำหอมที่ผ่านพิธีปลุกเสกเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะทุกคน เรามาดูกันค่ะว่าไพ่นางฟ้าจะบอกอะไรเพื่อนๆนะคะ ครอบครัวของคุณต้องการคุณในตอนนี้ นางฟ้าให้กำลังใจคุณอยู่ จงเชื่อเสียงภายในของคุณ ให้เชื่อใน intuition เชื่อในตัวตนของคุณนะคะ คุณคือสิ่งสวยงามของจักรวาลค่ะนะคะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนเชื่อมั่นในพลังงานของตัวเองนะคะ ว่าเพื่อนๆคู่ควรที่จะได้รับสิ่งที่ดีๆ สิ่งที่ยุติธรรม ความรักที่ดีงาม งานที่ประสบความสำเร็จ ชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองนะคะ ให้เพื่อนๆน้อมรับพลังงานกันค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิป และฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่ Yada ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ